สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวธนพร พีขุนทดนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ครูจะมาสอนเรื่องการอ่านแจกรูป การสะกดคำ แต่วันนี้ครูจะมาสอนสระอะไรนะ มีใครรู้ไหมคะ สระที่เห็นคือสระอะไรคะ คล้ายๆกับสระอี แต่มีสองขีด คือสระอะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ สระอือ ก่อนอื่นเรามาทบทวนพยัญชนะกันก่อนนะคะ ถอถุง ตัวนี้ถอถุง ถอถุง อ่านว่า อะไรคะ อ่า อ่านว่า ถอ ต่อไป มอม้า อ่านว่า มอ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ กอไก่ อ่านว่า กอ อ่า ก่อนที่เราจะไปสะกดคำนะคะ เรามารู้ลักษณะของสระอือกันก่อนค่ะ สระอือจะมีสระอือวางอยู่บนภาชนะ สระอือของเราก็คือ สระอีมีสองขีดจะวางอยู่บนพยัญชนะต้น เมื่อไม่มีตัวสะกด จะต้องมีออ่างตามหลังมาเสมอ อ่าในเมื่อนักเรียนไปใช้นะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกด จะต้องมีออ่างตามมาเสมอ สระอือเป็นสระเสียงยาว อ้าว ไหนลองเช็คกันดูสิคะว่าสระอือเป็นสระเสียงยาวหรือเปล่า พูดคำว่า อือ พร้อมกันยาวๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม อือ อีกรอบค่ะ อือ อ่า สระอือเป็นสระเสียงยาว เพราะเมื่อเราพูดไปยาวๆ คำก็จะยังเหมือนเดิมนะคะ อ่า ทีนี้เราไปฝึกอ่านสะกดคำและอ่านแจกรูปกันเลยค่ะ ถือ คำว่าถือ เกิดจาก ถอถุง บวก สระอือ อ่านว่า ถออือ ถือ คำว่ามือ เกิดจาก มอม้า บวก สระอือ มออือ มือ ต่อไป คำว่า บือ เกิดจาก บอใบไม้ บวก สระอือ บออือ บือ ต่อไปค่ะ คำว่าฮือ เกิดจากฮอนกฮูก บวก สระอือ ฮออือ ฮือ คำว่ากือ เกิดจากกอไก่ บวก สระอือ กออือ กือ กิ้งกือนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เรามาลองอ่านกันนะคะ ลออือลือ คออือคือ ดออือดือ เห็นไหมคะว่า ทั้งหมดนี้ไม่มีตัวสะกด เราจะต้องมีออ่างตามมาเสมอ ต่อไปค่ะ จออือจือ ฝออือฝือ งออืองือ ชออือชือ วออือวือ สออือสือ อ่า ทีนี้เรามาลองสะกดคำแบบมีตัวสะกดกันค่ะ นักเรียนสังเกตไหมเอ่ย เมื่อมีตัวสะกดแล้ว ออ่างจะหายไป เรามาเริ่มสะกดพร้อมกันเลยค่ะ ปออือนอปืน คออือนอคืน มออือดอมืด จออือดอจืด ยออือนอยืน ลออือมอลืม อ่า ก่อนจากกันเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ สระอือ อ่านออกเสียงว่า อือ สระอือจะวางอยู่บนพยัญชนะต้น ก็คือพยัญชนะตัวแรก เมื่อไม่มีตัวสะกด จะต้องมีตัวอะไรคะ ออ่างตามหลังมาเสมอ สระอือเป็นสระเสียง ยาว วันนี้ก็จบกัน จบบทเรียนเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ครูบิวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ